สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมา หาความจุ นะครับเจ้าแบตลิเธียมฟอสเฟต นะครับมาดูว่า วิธีการ test ความจุของมันนะครับ อย่างนี้นะครับอย่างก้อนนี้นะครับผมลองซื้อมาจาก Lazada นะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับไซส์32700นะครับขนาด6แอมป์อาวหรือ 19.2 วัตต์อาวนะครับ ซึ่งเป็นแบตใหม่ๆของปีนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น cer จากคนขายนะครับเป็น คนขายเขาแปะมานะครับ6แอมป์อาว ตอนนี้6แอมป์อาวจริงไหมนะครับว่าเป็นแอมป์หลอกไหมนะครับเดี๋ยวผมจะ test ด้วยเจ้าเครื่องตัวนี้ครับ นะครับเป็นยี่ห้อ HTRC ครับรุ่น B6 Volume 2 นะครับ ผมจะใช้มันในการ หาความจุเจ้าแบตก้อนนี้กัน step แรกเลยนะครับ โอเคผมก็ทำการ เตรียมแบตนะครับเพื่อจะชาร์จเข้านะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับก่อนอื่นเลย step แรกนะครับเราต้องทำการชาร์จแบตเข้าไปให้เต็มก่อนนะครับ ผมก็จะ ชาร์จแบตก่อนเลย เดี๋ยวผมจะปรับโหมดไปที่โหมดชาร์จนะครับ ตั้งโปรแกรมไปที่ โอเคลิเธียมแบตนะครับ จากนั้นผมก็จะไปที่โหมดชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง ปรับก่อนนะครับอันนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อันนี้ผมจะลด กระแสการชาร์จลงมาน้อยหน่อยนะครับสัก 1 แอมป์นะครับ ซึ่งความจุมันไม่มากนะครับการตั้งสูงไม่ดีนะครับ ผมก็จะชาร์จไปที่1แอมป์ก่อนนะครับ พอ1แอมป์เสร็จแล้วกดไปนะครับอันนี้เป็นการเลือกว่าเราจะชาร์จที่ เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็น 1S นะครับ 1S ก็คือผมใช้ถ่านระบบ 1S นะครับก็คือเซลล์เดียวนั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว โอเคไปชาร์จกันต่อครับ เครื่องทำการเช็คแล้วนะครับจากนั้นผมจะ confirm เดี๋ยวเราต้องปล่อยให้แบตชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็เครื่องผม หลังจากที่ ทิ้งให้ discharge ไปประมาณ100กว่านาทีนะครับ เครื่องก็ทำการตัดนะครับมันตัดเพราะว่ามันถึงจุดต่ำสุด นะครับ 2.5 โวลต์ ไปแล้วนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าแบตลิเธียมฟอสเฟตเนี่ย โวลต์แรงดันต่ำสุดของเขานะครับ ไม่ควรให้ต่ำกว่า 2.5 นะครับ 2.4 2.5 ถ้าต่ำไปกว่านี้แล้วนะครับ แบตมันจะ เสื่อมสภาพไวนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้มันก็จะมีระบบ protect เอาไว้นะครับ พร้อมกับรายงาน ตัวความจุนะครับ ออกมานะครับ ตัวนี้คือ 3,116 มิลลิแอมป์นะครับ จากการรายงานที่ก้อนแบตเอาไว้นะครับที่ 6 แอมป์นะครับ 6 แอมป์อาวนะครับ แต่พอ test จริงได้แค่ประมาณ 3 แอมป์นะครับ 3 แอมป์นิดๆนะครับ จริงๆแบตที่เราซื้อใน Lazada ในประเทศเรานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ 3-4 ไม่เกินนี้ครับ ผม test แล้ว หลายๆยี่ห้อนะครับ เพราะว่าก็ตามราคานะครับ มันไม่ได้แพงมาก แต่ก็ พอจะใช้งานได้ จริง ๆ มันก็จะหลงเหลือ ประจุอยู่ในนี้อีกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า เราก็ พอจะคาดการณ์ได้นะครับ ว่ามันคงไม่ถึง 6 แอมป์อาวแน่นอนนะครับ เพราะตรงนี้ออกมา เพียงแค่ 3 แอมป์นิดๆนะครับ อันนี้เป็น guideline ในการ test ความ จุนะครับ test ความจุของแบตนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ test ในระดับ advance เราต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยกว่านี้นะครับ อันนี้เป็น guideline นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลอง test ดูว่าแบตเราจะจ่ายประจุได้จริงๆเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ลอง ดูตามผมนะครับ ลอง test ตามจริงผมดูนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ